สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ หลังจากที่หวยออกตั้งแต่วันที่ 16 นะครับ 16 17 18 19 วันนี้วันที่ 19 แล้วก็ผ่านมา 3 วันนะครับผมเพิ่งว่างนะครับมาลงคลิปให้สมาชิกนะครับได้รับชมเป็นคลิปแรกเลยนะครับหลังจากที่หวยออก นะครับสมาชิกท่านไหนถูกก็ยินดีด้วยนะใครไม่ถูกก็ ว่ากันไปต่องวด ต่อไปนะครับ ผมเพิ่งว่างนะครับเพิ่งว่างจากการไปทำบุญนะแม่นะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมไปทำบุญ ผมไปกี่วันแล้ว เป็น5 วันนะครับ ก็ไปลุ้นหวยออกที่นู่นที่บ้านเกิดผมนู่น นะครับ ก็จำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ว่าล่างมันออกตัวไหน บนออกตัวไหนนะ <laughs> ก็มัวแต่ยุ่งงานอยู่ว่างๆนี่ก็กลับมาที่บ้านแฟนที่สกลนครก็เพิ่งมานะครับ อัดคลิปนะครับเป็นคลิปแรกเลยลงให้งวดประจำวันที่ 1/9/68 ครับงวดที่ผ่านมานี้ล่างน่าจะออก63นะครับล่างออก63บนนี้จะก็น่าจะเป็น8 865นะครับ ก็สำหรับสูตรนี้ <coughs> 10 ล่างชนเทียบชนกัน2สูตรนี้สูตรนี้ เข้าจริงๆเลยเข้าจริงเข้าจังตามนี้เลยแล้วก็มี หลายๆท่านนะฮะนำสูตรนี้ไปกำลังดังเลยสูตรนี้นะครับผมกลัวจริงๆเลยนะครับ หลายๆท่าน นำสูตรนี้ไปต่อยอดกันเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับมีหลายท่านที่นำสูตรผมไปต่อยอด แต่ก็ไม่ได้ให้เครดิตผมอันนี้ผมก็ไม่ว่าก็แล้วแต่ท่านนะเพราะว่าผมแจกสูตรแจกไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วแต่ท่านจะเอาไปทำอะไร นะครับแต่จริงๆสูตรเนี่ยเป็นสูตรผม คิดค้นขึ้นมานะครับเองนะครับ ที่หลายๆท่านเอาไปใช้อยู่ นะครับมันก็เป็นสูตรเดียวที่เป็นสูตรที่ผมใช้อยู่นี่แหละแต่เอาไปเป็น ของตัวเองนะครับเป็นใส่ชื่อของตัวเอง อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ฮะอันนี้ผมไม่ได้ห่วงนะครับ <coughs> เพราะผมถือว่าผมแจกสูตรนะครับ สูตรนี้เข้าจริงตามนี้เลย10หลัก10ล่างชนกัน2สูตรเดี๋ยวผมมาทำต่อให้ในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันกับสูตรนี้ฮะ <coughs> นะครับ สูตรนี้ก็เข้าก็แม่นเหลือเกินนะงวดที่ผ่านมาเต็มๆเลยฮะนี่ฮะ นี่ฮะ5665อันนี้เป็น สูตรคู่ชุดบนมันแม่นนะเป็นสูตรเก่าผมลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่2งวดแรกที่ลงจริงให้นี้มัน มันไปเข้าคู่โต๊ดเนี่ย นะครับ ก็หมายความว่าจะเป็นคู่โต๊ดก็แล้วกันนะ แต่ส่วนมากมันจะมาที่10หน่วยบนนะ อีกงวดนี้มันก็มาที่คู่โต๊ดนะงวดนี้ ครับแต่งวดนี้มาเต็มๆเลยนะครับ5665นะครับบน สูตรนี้แม่นครับเดี๋ยวไปทำต่อให้ อันนี้มันเป็นสูตรที่เข้านะสมาชิกนะอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ มาแต่58นี่3ตัวหลักร้อยหลุด หลัก10มันจะเป็นเลข6อันนี้มันกลับ ไปเป็น เข้าแต่คู่โต๊ด87เดี๋ยวก็มาทำต่อมาปรับเปลี่ยนยังไงกันเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นหลัก10บนนะครับ หลัก10บน เป็นเลขเด่นตัวเดียว นะก็คือแถวที่2นี้ ว่าที่ผ่านมามันหลุดผมก็ปรับ เพื่อให้มันเข้าก็ ปรับลดแต้มลงไป อันนี้นะครับสมมุติถ้ามันไม่ปรับนี่มันหลุดงวดนี้มันก็มาอีกนะเนี่ยแถวที่2เนี่ยเป็นสูตร10บน6นะมันออก8 6 5เนี่ย6ก็มาที่10บนแต่ผมเน้นที่เลข4งวดที่ผ่านมานะ อันนี้ก็เข้าดีจัง สูตรงวดนี้เข้าดีนะครับ สูตรนี้เด่นบนเน้นที่10หน่วยก็ ไปเน้นที่เลข4เนี่ยมันชนกันที่เลข4ฮะแต่มันมาที่เลข5 6 0 5ที่หลักหน่วย อันนี้เด่นบนประจำช่องฮะมาที่เลข8นะงวดที่ผ่านมาเข้าวิ่ง8นะ อันนี้โอ้โหครบ10หน่วยบนเต็มๆเลยมาทั้ง3ตัวเลย8 5 6นะลงจริงให้เป็นงวดแรกแต่เดิน15งวดเลยสูตรนี้ผมลงจริงให้ก่อนหวยออกวันหนึ่งนะครับโอ้โหมาเต็มๆเลยเลข5ตัวนี้ มาครบ3ตัวบนเลย นะครับ อันนี้ก็ครบล่างนะครับผมไปตัดเลข3ออกมันออก63เลยนี่63 อันนี้ก็เข้า นะครับเป็นสูตรเก่าก็เลย15งวดเหมือนกันนะ เดิน15งวดเหมือนกันเป็นสูตรเก่า นะครับ พอหลุดมันก็มาเข้าต่อ50งวดที่ผ่านมามันก็มาเข้านะครับเข้านะครับ63เนี่ย6มันออก63เข้านะครับแต่ส่วนตัวผมดันลิไปตัดเลข3ออกเห็นไหมฮะเนี่ยมันก็มา63เลย <laughs> หลังจากหลุดก็เข้าสูตรนี้เข้าดี นะสองสูตรนี้อ่ะทีนี้ก็ตามนี้ฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะผมมาทำสูตรนี้ต่อให้ประเดิมซอฟๆกันไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัดสูตรเต็มที่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเพิ่งกลับมาจาก <coughs> ทำบุญ แม่ผมนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วก็ ยังไม่ได้พักผ่อนเต็มที่เลยก็มาทำคลิปลงให้สมาชิกได้รับชมกัน ก็เหนื่อยๆ ก็ ตั้งแต่วันที่16ไม่ออกแล้ว ยังไม่ได้ลงคลิปให้สมาชิกได้รับชมกันเลยเดี๋ยว <coughs> สมาชิกขอสูตรนี้มาเดี๋ยวผมจัดให้สูตรคลิปสูตรนี้นะครับ เอาฝากด้วยกันแล้วกันฝากช่องด้วยเด้อมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางเด้อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะ เดี๋ยวมาทำสูตรนี้กันต่อนะครับ ลงจริงให้เข้าทั้ง2งวดเลยลงจริงให้เข้าตั้งแต่งวดที่ออก50นะครับอันนี้ นะครับสูตรนี้กำลังดังเลยนะ พอมาจัดให้งวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข6ครับ10ล่างผลออก6 3ผลออก6 3ครับ ก็เข้าฮะ ชนกันที่เลข6งวดก่อนก็ชนกันที่เลข5งวดนี้ก็ชนกันที่เลข6ครับ ก็เข้านะครับสมาชิกนะ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่2ก็ มาฮะ เหลือช่องว่างนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวมาทำต่อให้เลย งวดที่จะถึงนี้ นะครับหลัก10ล่าง ชนกัน2สูตรมันจะชนกันตัวไหนผมบอกไว้ก่อนว่ามันชนกันอีกนะงวดแรกที่ลงให้ก็ชนกันก็เข้า ที่ลงให้จริงให้งวดที่2งวดที่ผ่านมาก็ชนกันอีกก็ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาโอ้โหเห็นดับ6ที่หลัก10เยอะเลยตัวผมก็ยังไม่เชื่อเลยว่ามันจะมาไปจับ62สรุป62 69มันออก63นะ ก็คือเลข3เนี่ยที่ผมไม่ชอบเนี่ยผมก็ไปตัดออกนะครับก็เลยจับแค่62กับ69มันก็มาที่6 63นะออก63แต่สำหรับสูตรหลัก10ตัวชนมาอ้าวนี่วิธีทำตามนี้เลย นะ ตามนี้เลยนะสมาชิกนะใครที่ขอวิธีทำมานะครับตามนี้ เห็นไหมฮะเนี่ย นะ เนี่ยเดี๋ยวผมเขียนซ้ำให้นี่ ตามนี้เลย นี่ บวกตามนี้อันนี้ปากกาแดงอันนี้5ครั้ง5ครั้ง บวก1คงที่นะ อันนี้บวกเป็นตัวเลขนะสมาชิกนะบวกเป็นตัวเลขเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอันนี้บวกกันนะ5ครั้ง นี่อันนี้บวก6คงที่ เอาบวกฮะ8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก6ท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก9ลงท้ายเลข1 1บวก1คงที่ ก็ เท่ากับ2สูตรแรกฮะ10ล่างตัวเดียวได้เลข2สูตรที่2ฮะ8 6ลงท้ายเลข4 4บวก6 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก8ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ได้8 8บวก8ลงท้ายเลข6 6บวก8ลงท้ายเลข4 4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก4 2บวก4 2 4ลงท้ายเลข6 6บวก6คงที่6 6ก็ลงท้ายเลข2นี่ฮะชนกันอีกฮะที่เลข2งวดนี้ตามสูตรเลยเป๊ะๆนะครับใครชอบอย่าเพิ่งไปดับนะครับมันจะเหมือนงวดที่ผ่านมานะดับ16ล่าง ก็ออกมาเลยงวดนี้2ฮะ2ฮะ2นะ สูตรนี้เป็นต้นตำรับก็คือตัวผมเองนะมีสมาชิกมีหลายๆท่าน เอาสูตรนี้ไปทำกำลังดังเลย นะครับ ใครชอบก็จัดไปนะใครไม่ชอบมองผ่าน ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่3นะ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่3งวดประจำวันที่ นะครับ งวดประจำวันที่ 1/9/68นะครับชอบค่อยตามนะไม่ชอบมองผ่าน นะครับชนกันงวดนี้อีกที่ นะครับเลข2ตัวชน10ล่าง ชอบจัด ขัดผ่านนะ ชอบจัดขัดผ่าน ชน2ตัวเดียววันนี้10ล่าง ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ เฮงๆปังๆถูกผิดว่ากันไปตามสูตรเด้อ นะครับถูกผิดว่ากันไปตามสูตรเฮงๆปังๆทุกท่านขอบคุณครับ